เมนูนี้ง่ายๆ หน้าตาดูสวยงาม แล้วก็รับประทานแล้วอร่อยนะครับพลจะทำของว่างสไตล์จีนๆแต่มีกลิ่นอายแบบเมดิเตอร์เรเนียนเข้ามานิดหนึ่งนะครับ แป้งทอดมะกอกกับต้นหอมครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาทำตัวแป้งกันก่อนแล้วกันนะครับ ตัวแป้งนี่ก็เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ธรรมดาครับ แล้วพลก็ใช้น้ำอุ่นนะครับประมาณ 4 ช้อนโต๊ะใส่ลงไปทีเดียวหมดเลยครับ ใช้มือของเราเนี่ยแหละครับ คนแป้งให้เข้ากันจับตัวกันเป็นก้อนนะครับ แล้วก็นวดจนแป้งกลายเป็นเนื้อเดียวกันไม่ติดมือนะครับ ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีครับ พอเข้ากันแล้วนะครับ เรามานวดต่อบนหินก็ได้นะครับ พอเรานวดไปเรื่อยๆนะครับ แป้งจะค่อยๆจับตัวกันดี แล้วจะไม่ติดมือครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็แบ่งแป้งเป็น 8 ก้อนเท่าๆกัน แล้วก็พักไว้ครับ แบ่งแป้งเป็น 8 ก้อนเท่าๆกัน แล้วก็พักไว้ครับ ระหว่างนี้เรามาทำตัวไส้กันเลยครับสำหรับตัวไส้นะครับ นอกจากมีต้นหอมแล้ว ผมยังมีมะกอกดำต้องบอกว่าอย่างนี้ครับมะกอกดำเนี่ยก็เป็นพันธุ์เป็นชนิดเดียวกับมะกอกเขียวนะครับ แต่จะมีความสุกกว่านะครับ ตัวมะกอกดำเนี่ยนะครับเป็นผลไม้ที่มีคุณค่ามีประโยชน์ทางโภชนาการสูง เวลาที่เรารับประทานมะกอกดำเป็นประจำนะครับ จะทำให้เราเนี่ยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคเลือดออกตามไรฟันด้วยนะครับพลซอยมะกอกดำนะครับ แล้วก็สับให้ละเอียด แล้วก็ใส่ลงในชามผสมครับ ตามด้วยต้นหอมซอย หมูบด ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย น้ำตาล น้ำมันงา เกลือ และพริกไทย นวดให้เข้ากันดีครับ แป้งนะครับ เล็กน้อยครับ แล้วเราก็นำแป้งที่เราพักไว้มาคลึงครับผม คลึงลักษณะให้เป็นแผ่นยาวๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็แบ่งไส้เป็น 8 ส่วนเช่นเดียวกันนะครับ ใส่ลงตรงกลางครับ แล้วก็พับลงมาปิดครับ ปิดให้แน่นดีนะครับ แล้วก็ม้วน มาประกบกันเป็นลักษณะนี้ครับ ทำซ้ำจนหมดครับผม เสร็จแล้วนะครับน้ำมันร้อนดีแล้วเราเอาลงทอดครับ ผมใช้น้ำมันไม่เยอะนะครับเพราะเดี๋ยวเราพลิกด้านครับ ทอดจนสีสวยดีนะครับทั้งสองด้านและก็ไส้ด้านในสุกดีครับเรียบร้อยแล้วครับเมนูอาหารว่างแบบจีน ที่มีกลิ่นอายของเมดิเตอร์เรเนียนแบบง่ายๆนะครับแป้งทอดมะกอกดำกับต้นหอมครับ